Amarin Tiwi.
ชีพจรลงพุงฟินแบบเต็มๆ กับ 3 พิธีกรสายกิน ปอ อรรณพหนุ่มทะเล้นเสียงดีเอวพริ้ว ดีกรีเชฟ ไข่มุก เพิร์ลรดา สาวซนสายกิน ร้านไหนเด็ดว่ามา อ้อน ลักษิกา สาวสวยสายฮาพร้อมพากินฟินทั่วไทย ตามไปอร่อยกันเลยในชีพจรลงพุง
พี่เติ้ลกินเผ็ดได้ไหมครับ
เมื่อก่อนกินได้ครับเมื่อก่อนชอบเป็นคนชอบกินเผ็ดมากแต่ว่าหลังๆมาเหมือนกินเผ็ดน้อยลง
เพราะอะไรเพราะอยู่กับแบบ
อยู่กับเฟิร์สใช่
first one หรือเปล่า
เราเลือกเขาแต่เขาไม่ได้เลือกเราเขาตัดสินใจไม่ได้
เฮ้ย เหรอจริงๆเราหลายใจเหรอ
อร่อยครับพี่ แล้วแบบพี่เฟิร์สแบบทำตามที่แบบใจตัวเองแบบอยากทำเลยอะไรเงี้ยก็เลยเลือก
ฟังแล้วเขินเหมือนกันนะ
ครับผม
ดูดีอ่ะ
อืม ว่าอย่างงู้นะ
หรอยแรงไหนพูดสิหรอยแรง
ว่าอย่างงู้ ว่าอย่างแรงนะ
คือต้องบอกว่าตัวเกี๊ยวเนี่ยไส้แน่นมาก สดชื่น
ยกให้ดูอีกทีนึงครับ ไม่ต้องทำโมจิแล้วนะ <laughs>
บอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยใครกินก็ต้องติดใจนะครับผม
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ชีพจรลงพุงวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเตรียมฟินกันให้ดีเพราะว่าจานเด็ดคนดังของเราได้คิวครับนักแสดงที่ตอนนี้ซีรีส์เพิ่งจบไปหมาดๆเลยนะครับผมกับเขมจิราต้องรอดและวันนี้เขามาอยู่กับเราแล้วขอต้อนรับเติ้ลและเฟิร์สวันครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ ไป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 
พี่ผมทำตามพี่บอก
เติ้ล มติมัน เฟิร์สวัน วรรณกรสองพาร์ทเนอร์นักแสดงจากค่ายดูมันดิ กับผลงานกระแสแรงที่เพิ่งจบไปอย่างซีรีส์เขมจิราต้องรอด เรียกได้ว่ากระแสแรงสุดๆ จนต้องขอคิวมา วันนี้ปอขออาสา พาสองหนุ่มไปตะลุยหาของอร่อยกินกัน จะเป็นร้านไหนบ้าง ตามเติ้ลเฟิร์สวันและชีพจรลงพุงไปกันเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
คนไหนเติ้ลคนไหนบ้างพี่เติ้ล
ผมเติ้ลครับ
แล้วก็
ผมเฟิร์สวันครับผม
First One นะครับผมซีรีส์เป็นไงบ้าง
ครับผม
happy ไหมกระแสดีมากมากครับผม
แฮป happy มากครับจริงๆแล้วกระแสดีเกินคาดที่แบบเราคิดไว้ตั้งแต่ก่อน on แต่ว่ามันเกินคาดขึ้นไปอีก
และดูจากทีมงานวันนี้นะครับเรากองใหญ่มาก
กองใหญ่มาก
ตั้งแต่ผมทำงานรายการนี้มา8 ปีไม่เคยเห็นคนมาเยอะ
<laughs>
<laughs> ตั้งใจทำงานกันขึ้นมาเลยเอาล่ะมาชีพจรลงพุงแล้วเคยได้ยินชื่อรายการมาก่อนบ้างไหมเคยได้ยินนะเป็นคนสายกินไหม
จริงป่ะ ครับผม ครับผม เคยได้ยินฮะ ครับผม ผมชอบกินมากๆผมอยากมารายการ
โอ้แฟต กินแฟตเลยนะ
แฟดครับผม
กินอยู่แล้วด้วย
ใครกินเก่งกว่ากัน
เขาละกัน
ก็กินเยอะทั้งคู่แหละ
ถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นหนึ่งเมนูคิดว่าตัวเองจะเป็นเมนูอะไร
ฮะ เป็นหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวให้เปรียบแต่ละคนดีกว่า
เป็นส้มตำก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะแบบเขาแซ่บเขาแซ่บ
นี่
แล้วเฟิร์สวันให้พี่เติ้ลเป็นอะไรดี
โอ้
ถ้าเราเป็นส้มตำแล้วเขาต้องเป็นอะไร
งั้นพี่เติ้ลก็ต้องเป็น Dark chocolate dark chocolate
อะไรนะ
dark chocolate
โอ้ so ชาวอังกฤษเหรอครับเนี่ย
Yes, thank you.
สำเนียงแบบเป็นแบบ British accent เลย
Yes, it's kind of stuff working on stuff working on stuff.
ว้าว
โอ้
Yes.
Oh, so really?
Yeah, it's kind of working on stuff.
Oh, good เนี่ยโอ้ยเก่งภาษาด้วยอ่ะ
Yeah, thank you.
ครับ
ครับผม
ชอบชอบเดี๋ยวเราเข้าไปคุยด้านในดีกว่า
ได้ครับ
ครับผม
ร้านแรกที่พามาเห็นว่าแบบไปใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคเหนือมาทั้งคู่
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราพามาร้านเหนือนะครับ ชื่อร้านว่าร้านเหนือน่านครับผม
ร้านเหนือน่านครับผม
ครับผมเชิญพี่เติ้ลพาชาวต่างชาติเข้าไปชิมอาหาร
ได้ครับ
Oh.
ไทยกัน
Is there got
<laughs> Oh,
Welcome, welcome,
that is wait is wait
oh yeah, thank you.
welcome to
Thank you.
มาในร้านกันแล้วครับผมร้านนี้ร้านเหนือน่าน
ครับผม
ครับผม
เคยกินอาหารเหนือกันใช่ไหมครับ
เคยฮะ
กินกินบ่อยมากครับเวลาแบบ
กินบ่อยเพราะว่าจริงๆอยู่เหนือกันด้วย
ใช่ครับผม
ใช่จริงๆผมเรียนที่เชียงใหม่ด้วยกัน
เรียนด้วยกันด้วยเหรอ
ไม่ตอนเรียนไม่รู้จักกันเลยเดียวกัน
คณะเดียวกันด้วยครับ
คณะเดียวกันด้วย
ใช่
คณะเดียวกันด้วย
แล้วช่วงปีนี่คือปีเดียวกันไหม
ครับผม
ห่างกันหนึ่งปี
ปีห่างกันปีหนึ่ง
ก็คือเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
คณะอะไรเรียนจบคณะอะไรมา
ผมวิศวะครับ
วิศวะเหมือนกัน
ครับผมวิศวะเหมือนกัน
ใช่ครับ
เด็กวิศวะนะครับมช.
นะ ครับผม
ดังนั้นก็ต้องคุ้นเคยอยู่แล้วกับอาหารเหนือ
ใช่ครับ
ครับผม
ปกติชอบกินอาหารเหนือเมนูไหนมากที่สุด
ผมก่อนเลยผมชอบกินน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
อ่าอันนี้
ใช่ครับเวลาไปทีไรต้องสั่งทุกแบบตลอดทุกรอบ
น้ำพริกอ่อง
ถ้าเป็นของเติ้ลเหรอจิ้นส้มหมกไข่
นี่รู้จริงนะ
อ่าจิ้นส้มหมก
ใช่ไหมฮะ
จิ้นส้มนะไม่เดี๋ยวเราเริ่มกินกันได้เลยเดี๋ยวกิน
จิ้นส้ม ได้เลยฮะ
ได้เลยไหมฮะ
ไปคุยไปครับตามสบายอยาก
ได้เลยครับ
ว้าว
กินอะไรอยาก
อุ้ยได้เลยครับ
โอ้ผมแฟ
จกข้าวเหนียว
ดได้เลยนะแฟดได้เลยนะครับพี่แฟดได้เลยนะฮะ
แฟดได้เลยกินแฟดเลยครับน้องแล้วพูดเหนือกันได้ไหม
ฟังรู้เรื่องครับ
อู้ อู้บ่จ้างฮะ
อู้บะจ้าง
อู้บ่จ้าง
เฮ้ยเหรอ So you can speak English
เอาพูด Sure,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
it's not working on the time of the board.
นี่โจ๊กไอศครีมปะเนี่ย คือเก่งภาษาอังกฤษนะเนี่ย
Yes
แฟนคลับผมเพิ่งรู้
จริงผมได้ทุกภาษาครับ
เหรอ
ใช่ครับผม
มีอะไรอีกที่เราพูดได้เกาหลีอย่างงี้ได้ไหมเกาหลี
안녕하세 요.
โอ้
네, 수고하셨습니다.
ไป
네, 네, 네,
ไปเรื่อยเหมือนกัน ขอเชิญชาว
ครับผม
ต่างชาติกินข้าวเหนียวนิดนึง ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
ไส้อั่วไส้อั่ว
ไส้อั่วอุ้ยคล้ายกับภาษาไทยเหมือนกันนะ
ไส้อั่ว Yeah, yes.
ลำก่อนครับ
อะไรนะครับ เมื่อกี้ของกินไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ครับผม อร่อยครับแต่ว่ามีความเผ็ดค่อนข้างมาก
อ๋อเหรอ ปกติเรากินเผ็ดมากไหม
ปกติกินเผ็ดได้นิดหน่อยครับแบบได้ประมาณแบบ 25% กว่าจะสั่งเผ็ดต้องสั่งเผ็ด 25%
คิดว่าความหวาน พอดีเขามีหวาน 25ของเราเผ็ด 25
เป็น เผ็ด เป็นเผ็ดน้อยมาก
ครับผม
ใช่
กินส้ม
อร่อยครับรสชาติเข้มข้นมันไม่เปรี้ยวเกินไปแล้วก็กำลังแบบกำลังดี
อืม ครับผมแล้วพี่เติ้ลล่ะพี่เติ้ล
ครับผม
พี่เติ้ลกินเผ็ดได้ไหมครับ
เมื่อก่อนกินได้เมื่อก่อนชอบเป็นคนชอบกินเผ็ดมากแต่ว่าหลังๆมาเหมือนกินเผ็ดน้อยลง
เพราะอะไรเพราะอยู่กับแบบ
ไปอยู่กับเบิร์ดใช่แล้วน้องสั่งชอบสั่งไม่เผ็ดอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องกินด้วยแล้วเรา
first one หรือเปล่า ตามใจตามใจ
ทำใจเราก็เลยกินไม่เผ็ดไปด้วยเลย
โอ้โหเดี๋ยว ต่างชาติไม่รู้ว่าเราสามารถแบ่งข้าวเหนียวกินทีละคำได้
Very good, very good.
เออ
Yeah.
So you like it?
Yeah, I like it.
<laughs>
It's not hamburger and it's a hamburger.
พูดดังๆสิพูดดังๆ
<laughs>
งั้น
ลาบอร่อยมาก มีกลิ่นของแบบมะแขวนลาบเนี่ยถึงเครื่อง
อืม
อันเนี้ยเผ็ดด้วย ถ้าน้องไม่กินเผ็ดอาจจะ ต้องระวังนิดนึงคือเขาทำมาเข้มข้น
ใช่
จัดจ้าน
โอ้ยเผ็ดมากครับพี่
ยัง
อืม
ได้ยินว่าก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์เนี่ย
ครับผม
ทางค่ายเขาจะให้เลือก partner
ใช่ทำไมถึงมาเลือกกัน
เออ อ่ะ งั้นถามเองตอบเองเลย
จริงๆเรา ตอนในรายการนะครับตอนรายการที่เขาให้เลือกตอนนั้นเรายังไม่ได้เลือกกัน
อืม
ใช่เพราะว่า เราเลือกเขาแต่เขาไม่ได้เลือกเราเพราะเขาตัดสินใจไม่ได้
เหรอจริงๆเราหลายใจเหรอ
อร่อยครับพี่
อ๋อคือเติ้ลเลือก first one ก่อน
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นทำไมเราถึงแบบยังไม่ได้เลือกคู่เฟิร์สหรือว่า
ผมว่าตอนนั้นแบบผมมี partner แบบคนที่เคยแบบร่วมงานกันมาด้วยครับชื
อ๋อก็คือสนิทกับอีกค่นหนึ่งอยู่
อว่าลาเต้ครับ <coughs> พอมาเจอพี่เติ้ลอะไรเงี้ยเราก็แบบก็อยากคู่พี่เติ้ลเหมือนกันถ้าเราเลิกพี่เติ้ลเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราจะทิ้งเขาอะไรเงี้ยแต่แบบพอเขามาพูดในรายการว่าแบบเออแบบพี่เฟิร์สแบบทำตามที่แบบใจตัวเองแบบอยากทำเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เออเราเลือกพี่เติ้ลนะเราเห็นภาพ ในอนาคตที่แบบวางไว้ว่าแบบเออเราทำงานร่วมกันเราแบบร้องเพลงด้วยกันเราแบบ มีอะไรด้วยกันใช่พี่เติ้ลเขาแบบเหมือนแบบวางแผนอนาคตให้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าก็เลยเลือก
ฟังแล้วเขินเหมือนกันนะ
ครับผม
พอมาเป็น partner กันแล้ว
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
มันก็เหมือนเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เลือกถูกคนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เป็นแบบที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยเวลาไปไหนไปอะไรเงี้ยมันก็ไปด้วยกันครับมันก็เลยแบบ
อืม
ก็
ดูแลกันยังไงบ้างใครเป็นฝ่าย take care มากกว่ากัน
น่าจะเป็นผม ใช่ครับก็แบบก็ตามใจเขาว่าเขาแบบอยากไปไหนอยากทำอะไรอะไรเงี้ยมัน
กินแฟตมาก
แต่ไก่ทอดอร่อยนะ
อร่อย
ไก่
อืม
มาก
กรอบ
อ่ะแล้วพี่เติ้ลคิดว่าตัวเองหรือว่าเฟิร์สเป็นคนดื้อกว่ากัน
มันเฟิร์สแหละครับจริงๆเพราะว่าเต้นจะเป็นคนแบบว่าถ้าสมมติไม่เวลาไม่ได้ทำงานเนี่ยเต้นจะเป็นคนนิ่งๆชอบนั่งคนเดียว
เป็นอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์
<laughs> เป็น
กินทั้งหมดเหรอ
<laughs> แต่น้องเขาจะชอบแบบไปแฟดกับคนอื่นคนนู้นคนนี้
พูดแฟตก็คือพูดเก่ง
ถูก
ซึ่งเราแฟตเลย
แฟด
ผมไม่เคยแปลกครับพี่
แต่ถ่ายมามีแขกรับเชิญที่กินจริงจังคือสองคนนี้
จริงเหรอครับคนอื่นเขา
จริงเหรอครับผม
ผมจะคุยมากกว่ากินแฟนอยู่
แกล้ง
ผมแป้นไงข้าวดาวอ่ะ
แล้ว กินเลยอ๋อมื้อแรกเลยเหรอ
แรกเลยครับพี่
ร้านเหนือน่านนะครับผมอยู่ที่ถนนโชคชัย4ซอย54ครับเปิดตั้งแต่
ครับผม ฮะ
9:30 ถึง 1 ทุ่มครึ่งและหยุดทุกวันพุธยังไงโทรมาสอบถามก่อนได้ครับ
ครับผม
0882519884
ว้าว
ครับผม
ร้านต่อไป
ลงใต้ไหม
ลงใต้
ก็หลงตายนะ
พี่บอมเป็นคนที่ไหนฮะ
ลงใต้โอ้ยคนใต้ฮะ
ผมพอผมคนตายครับผม
ไอ้ยาวันพื้ลาวเนี่ยแม่
พี่พ่อคนไหนอะครับพี่
คนค้อนครับ
คนที่ธรรมราชนะ
ขอนพ่ม
เฮ้
เดี๋ยวร้านต่อไปเราพาไปเจอกันที่ร้านอาหารใต้จะเป็นร้านอะไรรอพบกันสักครู่กับเติ้ลและก็เฟิร์สวันครับ
ครับ
นี
ครับผม
่ น่ากินมาก
น่ากินมาก
มากครับผม
คือบอกว่าตั้งแต่จานแรกที่มาวางนะร้านนี้คือแบบมันแบบน้ำลายไหลมันแบบไม่ไหวแล้วนะครับนี่คือร้านอาหารใต้นะครับ
จริง ครับผม ครับผม
หรอยแรง
ร่อยแรง
ร้อยแรง
ร่อยแรงนี่อุ้ยนี่คนใต้เขาพูดอะไรร่อยแรง
ร้อยแรงครับ ใช่ครับผม
ลิ้นมันจะต้องห่อนิดนึง
ร้อยแรง
ร่อยแรง
อะไรอย่างนี้ครับผมอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้โอ้ติดทองแดงแล้วน้องนี่นะ
ทอง ไม่ทองแดงครับพี่กรุงเทพแต่ผม
อยู่เขตไหนอะกรุงเทพ
อ่ะกรุงเทพไออำเภอเมืองไง
กรุงเทพไม่มีอำเภอกรุงเทพไม่มีอำเภอมีแต่เขตครับ มาดูเมนูของเราดีกว่านี่คือใบเหลียงผัดไข่เวอร์ชัน
ไม่เหลียงผัดไข่
ครับผม
ไม่มีกุ้งเพราะว่า
ไม่มีกุ้งนะฮะ
ครับผม
เฟิร์สวันแพ้กุ้งเนาะแล้วก็
ครับผม
ไอ
จะมีกุ้งผัดกะปิสตออยู่ตรงนั้นนะครับเขาจะมีตัวมะนาวให้บีบด้วย
ครับผม มะนาว เดี๋ยว
โอ้โหบีบท่าธรรมดามากพี่เติ้ลไม่ได้อะ
เดี๋ยวเฟิร์สวันทำให้ดู
อันนี้ ยังไม่ได้
ต้องทำยังไงครับถ้าบีบแบบ
มันต้องผ่านศอก
กินน้ำใต้ศอกเนี่ยเหรอกินน้ำมะนาวใต้ศอก
เนี่ยน้ำมันเอาแต่ศอก
แล้วก็มีแกงส้มเนาะอันนี้เป็น
ทำซ้ำซะ
แกงเหลืองใช่ไหม
แกงส้มแกงเหลืองใช่แล้วก็จะมี
ยำไข่ดาว
ยำไข่ดาว
เออ
น่ากินมาก
ว้าว ยำไข่
ไข่เป็ด
อ๋อไข่เป็น Star Duck Egg you know
โอ้ star
Star Duck Egg
star duck egg
duck like duck egg
โอ้ star duck egg โอ้
yeah
ว้าว ใบเลี้ยงผัดไข่
ดูดีอ่ะ
อืม อืมร่อยจังหูนะ
ร่อยแรงไหนพูดสิ
อืมร่อยจังหูนะร่อยแรงนะ
ร่อยแรง อืม อืม ร่อยแรงนี่
อืมจริงนะ
แรงตายแรงตายนะ
ร่อยมา
ร้อยแรงนะ
แต่ต้มเลี้ยงยังบ่ได้ เอายังบ่ได้ ปลาใบเหลียงคือเขามีความกินแล้วเหมือนแบบรู้สึกถึงที่บ้านนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่อร่อยครับแบบว่ามันมีความแบบกลมกล่อมอยู่ในตัวมันมีความ มันไม่เค็มเกินไปแล้วมันก็ไม่จืดแล้วมันก็คือ
โอเคโอเคกินจานต่อไปแล้ว
กินกับข้าว ต้องบอกเลยว่ากลมกล่อมมากจริง
ผัดเผ็ดเนื้อโหโคตรอร่อยเลยอะ
คือเขามีความ
เนื้อนุ่มพริกแกงคือหอมมากพริกแกงรู้เลยว่าเขาไม่ได้แบบสำเร็จรูปอะ
อืม
เพราะมันจะมีความหยาบความหอมความแบบถึงรสชาติมาก
อืม
แล้วมีความเผ็ดแล้วก็เผ็ดร้อนด้วย
ว้าว
หมึกผัดน้ำดำ
มึกพัดน้ำดำ squid
Squid Black Water
black water
หมูเหมือนเขาไปเคี่ยวไปตุ๋นก่อนอะ
อืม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 
มันนุ่มนุ่มอ่ะแล้วเจอกะปิหอมๆเผ็ดนิดๆเพราะพอบีบมะนาวไปมันตัดรสชาติดีมาก
อร่อยอ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย
อร่อยเนาะมันแบบ
อร่อยที่ปอลองอันนี้มันมีแบบกุ้งแห้งแล้วมันแบบมีแบบ texture
ถึงมาก ได้ครับ ปกติ original จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครแพ้กุ้งก็ขอแบบน้องเฟิร์สได้ เขาใช้ไข่เป็ดด้วยนะเนี่ย
เป็ดจากใต้หรือเปล่าครับ
คือเป็ดที่อื่นก็จะกล้าบๆเนาะเป็ดใต้เนาะ
กล้ามันพืชแล้วนะ
นี่จะมีเรื่องใหม่อีกแล้วเหรอแล้วบทบาทในเรื่องต่อไปเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ที่เรียกว่าเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับผมก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การทำอะไรอ่ะเล่าเลยครับ
เรื่องนี้มันจะซีซาร์กับเรื่องนี้
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแบบว่าตัวละครหลักตัวผมเองก็จะเล่นเป็นชอบคุณครับผมตัวของชอบคุณก็จะเหมือนเคยทำยูทูบเบอร์กับ แฟนแล้วก็เหมือน ตัวชอบคุณเองอาจจะเป็นไม่ได้เป็นคนที่แบบออกหน้ากล้องอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบเป็นคนอยู่หลังกล้องเป็นแบบเบื้องหลังใดๆอะไรเงี้ยแล้วแบบพอวันหนึ่งแบบพอโดนแฟนนอกใจปุ๊บก็เลิกกันพอเลิกกันปุ๊บก็เลยแบบเราจะทำช่องใหม่แล้วเราจะทำให้ได้ดีกว่าเขาด้วยแล้วเราก็
อ่า
ต้องหาทีมงาน
อืม
หาตากล้อง ซึ่งก็ได้มาเจอกับ
ซึ่งเราเป็นตากล้องคนนั้นที่ไป
อ๋อเป็นตากล้อง
ครับผม
สมัคร
ใช่ฮะ
อ
ใช่เราไปสมัครแบบช่องเขาอย่างแล้วเราก็เลยแบบได้เจอกันเราก็เลยแบบเกิดเรื่องราวเรื่องนี้ขึ้นมา
ืม ยูทูบเบอร์ตกหลุมรักตากล้องอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหรือใครตกหลุมรักใครก่อนครับ
ใช่ อันนี้ไม่รู้
อาจจะเป็นเขา
อืมเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเราสวยเพราะว่าเราสวย ผมขอแยกลองหนึ่งทีนะฮะ
อร่อยมากเข้มข้นมาก
อืม อืม
อร่อยเนาะ
อืม
มันเข้มข้นมากเลยอ่ะ
อืม
ให้เลือกเมนูบนโต๊ะนี้ได้แค่หนึ่งเมนูเดียว
อืม
หนึ่งเมนูเดียว
พร้อมกันนะ
อืมเมนูเดียวเท่านั้น
โอเคหนึ่งสองสาม
อืมผมจะเอาอันเดียวกับ
โอเคได้ได้ได้โอ้โห อร่อยทุกอันเลยอ่ะร้านนี้แบบสุดมาก
จริงอร่อยทุกอัน
อร่อยมาก
หรอยแรงสมชื่อเลยนะครับ เป็นอาหารใต้อยู่ในบ้านสไตล์แบบน่ารักน่ารักตกแต่งเก๋มากนะครับบรรยากาศดีเพลงก็ชิคบรรยากาศร้านก็ชิค
ครับผม
ครับ
อาหารก็น่า
จริง
ผม
กินนะครับผมก็อยากให้มากินกันจริงๆทุกคน
ครับ
confirm ได้ว่า
คนได้
ความอร่อยไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนกับร้านหรอยแรงบางกอกนะครับอยู่
ยืนยันเลย
ว้าว
ถนนโชคชัย 4 ซอย 54 ครับเขาเปิดตั้งแต่
ครับผม
11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับและหยุดพักช่วง
ครับ
4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับยังไงโทรมาสอบถามก่อนได้เขาจะหยุดวันจันทร์นะครับ 0992872454 คิดว่าน่าจะต้องจองโต๊ะดีที่สุด
ครับผม
ครับ
ครับผม
เพราะว่า
ผม
คนแน่นตั้งแต่เปิดร้านเลย
ใช่
ตอนนี้ไปพักเจอกับอ้อนแล้วก็ไข่มุกก่อนนะครับผมเดี๋ยวน้องสองคนจะมาอยู่ช่วงท้ายรายการจะมีเรื่องอะไรแซ่บๆแฟตๆให้ได้ชมอีกนะครับผมพลาดไม่ได้กับชีพจรลงพุงไปเจออ้อนกับไข่มุกก่อนครับ
ครับผม
เตรียมตัวให้พร้อม มหกรรมท่องเที่ยวครั้งใหญ่ใจกลางรถไฟฟ้ากำลังจะเริ่มขึ้น พบกับ MRT Journey of Happiness 2025 เที่ยวสุขใจไปกับ MRT ที่จะจัดขึ้น 30 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายนนี้ที่เมโทรมอลล์สถานี MRT สวนจตุจักร รวมดีลสุดคุ้ม เริ่มต้น 499 บาท จากโรงแรม รีสอร์ท และผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วไทย สินค้าโอท็อปของฝากจากชุมชน กิจกรรม Golden Hour และรุ้นรางวัลใหญ่ พบกับ 2 นักแสดงนำ ปาล์มปารมี และเฟรนทอฝัน และแจ็คแฟนฉัน ที่จะมาร่วมสร้างสีสันภายในงาน โดยบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BEM และบริษัท Bangkok Metro Network จำกัด หรือ BMN พร้อมด้วยพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวชั้นนำที่เปลี่ยนทุกการเดินทางให้กลายเป็นการท่องเที่ยวสุดพิเศษ แล้วเจอกันที่ MRT Journey of Happiness 2025 เข้างานฟรี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง www.facebook.com/bmnmediaofficial